สำหรับวันนี้ปีใหม่ ขึ้น สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะได้ ให้ทุกท่านได้ฟัง ยถาภาคพิสดารที่ เป็นการกรวดน้ำให้ผีไม่มีญาติหรือสิ่งต่างๆ
อืม
สัมภเวสีทั้งหลายพระอาจารย์ก็จะขอนิมนต์พระอาจารย์ได้สวดให้ลูกหลานได้ฟังหน่อยครับท่านพระอาจารย์ครับ
อืม อ่าเจริญพรเจริญพรอ่าอ่าตั้งใจฟัง ติโลกุเดสุติทันติสันติสิงคาตะเกสุจาละวาลาบาหะสุติทันติอาคันตวานสกังคลังปะหุเตอนปานัมหิคัจฉะโพเชอุปติเตนะเตสังโกจิสรติสัตตานังกัมมปัจจยาเอวังดรันติยาตีนังเยหุนติอนุกัมปกาสุจิงปานิตังกาเลนะกัปปิยังปานโภชนังอิทังโวยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยเตจะตัทธะสมาคันตวายาติเปตาสมาคตาปะหุเตอัตปานัมหิสักกัจจังอนุโมทะเลจิลังชิวันตุโนยาติเยสังเหตุลภามเสอัมหากัจจะกตาปูชาทายกายานิพลานะหิตัทธะกสิอัติโครักเขทะนวิจติวนิสาตาดิสิหัตถิหิลันเยนกยากยังอิโตดินเนนะยาเป็นติเปตากลตกาตหิงอุณเตอุตกังวุฒังยะธานิพนังปวัตติเอวะเมวะอิโตดินนังเปตนังอุปกปติยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตดินนังเปตนังอุปกัปปติอาดาสิเมอากาสิเมยาติเมตตาสขาจเมเปตานังดักขินังดัจจาปุเบกตมนุสรังนะหิรุณนังวาโสโกวายาวัญญาปริเดวนานะตังเปตานมัทธายาเอวังติทันติยานตโยอะยัญจะโขดักขินาดินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาดีขรัตตังหิตายัสสะทานะโสอุปกัมปติโสยาติธัมโมจะอยังนิดัสสิโตเปตานปูชาจกตาอุลาลาบลัญจะภิกขุนมนุปดินนังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติ
ครับสำหรับเนื่องในวันปีใหม่พอดีนะครับซึ่งเป็นวันที่สอง
อืมอืม อืม
ก็ได้มีโอกาสมาวัดป่าธรรมารามนะครับ
อืม
ครับดูครับสวน
อืม
สวนเขาว่าสวนต้นยางนาใช่ไหมพระอาจารย์
เจริญพรใช่แล้วคุณ
ครับก็อยากจะทราบว่าเป็นยถาภาคพิสดารนี่เป็นที่มายังไงครับนิดหนึ่งครับ
อ๋อมันเป็นของเก่าโบราณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านประพันธ์ขึ้นไว้
สักนาทีหนึ่ง
เออท่านเรียบเรียงไว้ว่าเป็น คาถาเก่าแก่ที่ใช้มาแต่โบราณกาลแต่ทุกวันนี้ คนเขาไม่ค่อยนิยมใช้กันเพราะมันสวดยากหน่อย จะสวดยากเพราะมันคำมันจะไม่สัมผัสกันเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าแต่สมัย ก่อน พ่อแม่ครูบาอาจารย์จะใช้บทนี้ ในวันพระนี่จะ ใช้ยศใช้บทนี้ ให้พรญาติโยมให้ญาติโยมกรวดน้ำบทนี้ จ้ะคุณโยม
อ๋อครับ
อ่า
ครับก็ถือว่าเป็นบุญนะครับเป็นบุญเป็นกุศลที่
อ่า
เราได้มีโอกาสได้มาฟังพระอาจารย์นะครับคือพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์สุมโนนะครับแห่ง
อ่า
สถานที่วัดป่าธรรมารามบ้านดอนเงินตำบลว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนี่แหละครับ
อ่า อ่า
ท่านก็เป็น พระอ่า องค์หนึ่งก็ว่าได้นะครับที่ว่าได้ศึกษาพระธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานหลายๆองค์
อืมแต่ แต่ตอนที่เขาจะกรวดน้ำกันจะกรวดตอนยะถาวริวหาภูราปริปุเรนติสาครังนั่นแหละ เอวเมวะอิโตทินังเปตานังปกปตินั่นแหละ
อ๋อ อ๋อคือรัดเอาตรงนี้เลย
ไปถึงนี่ อ่าอันอันนี้เขาเขาจะมากรวดน้ำตรงนี้
ครับ
ตอนที่แรกเขาจะนั่งฟังก่อนเขามาถึงยะถาวริวหาภูราปริปุเรนติสาครังนี่เขาเขาจะมากรวดน้ำกรวดน้ำก็ไปจบ
ครับ ครับผมเพิ่งก็เพิ่งเคยยินครับที่ว่ามันขึ้นต้นอย่างเงี้ย
อ่า
ที่ผมไปหลายๆวัดร้อยวัดพันวัดก็ว่าครับจะมีแต่ว่ายะถาวาริวหาแล้วเขาก็บอกว่า
อืม
ยะถาให้ผีสัพพีให้คนอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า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 
ครับ
อันนี้มันยะหาในคำบอกกล่าวว่าญาติเราจะได้รับอะไรได้อานิสงส์อะไรนั่นแหละ
โอ้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่คำว่ายะถาสัพพีนี่คือการเป็นการให้พรผู้
อ๋อ
หยาดน้ำนั่นแหละที่กรวดน้ำนั่นแหละ
โอ้สัพพีคือให้ผู้ที่กรวดน้ำคือผู้ที่มีสังขาร
ให้พรคือผู้ที่นะ ใช่
ที่มาทำบุญ
อ่าอ่าอ่า
ให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว
อ่า อ่า
โอ้ญาติเขาถึงผู้คนแก่คนเก่าถึงบอกว่ายะถาให้ผี
ใช่
สัพพีให้คน
ใช่
เวลายะถาหยาดน้ำจบพอพระสงฆ์องค์เจ้าขึ้น
อ่าอ่า
สัพพีติโยถึงให้พนมมือ
ก็ ให้พนมมือรับเอา
โอ
อ่าอ่าอ่า
้ ครับสำหรับ
อันนี้คืออวยพรให้ผู้หยาดน้ำนั่นแหละรับเอา
โอ้เป็นสองขั้นตอน
สองขั้นตอน
ครับสำหรับวันนี้ก็นี่แหละครับ ก็เราก็คนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าก็จะได้รู้ว่าทำไมเวลาไปวัดต่างๆทำไมทำบุญอะไรเสร็จทุกอย่างเวลาถวายสิ่งของเราต้องมีการสวดยะถาวริวหาแล้วก็สัพพีติโยครับก็อยากให้ทุกทุกท่านทราบว่าตอนที่พระสงฆ์องค์เจ้าท่านขึ้นคำว่ายะถาให้เรากรวดน้ำอ่าพอยะถาจบพอพระสงฆ์องค์เจ้าขึ้นสัพพีติโยให้พนมมือ
อ่า ใช่ อืม เจริญพร พนมมือรับพร
ครับ คือครับถ้าไม่พูดไม่รู้นะครับเนี่ย
อืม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 
ครับสำหรับวันนี้ก็มีเล็กๆน้อยๆครับปีใหม่มีสิ่งดีๆมาหาพระอาจารย์ท่านให้ความรู้กับทุกท่าน
อืม
ใครชื่นชอบอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องของเราขอบคุณครับสวัสดีครับดูสิครับป่าสวยงาม